ลดน้ำหนักได้สำเร็จแล้ว แล้วทำยังไงถึงจะให้ตัวเลขบนตาชั่งไม่เพิ่มขึ้นมาอีก สวัสดีค่ะ พบกับแม่เก๋ค่ะจากเพจสุขภาพดีหุ่นสวย by แม่เก๋ วันนี้ค่ะ ตัวแม่เก๋เองค่ะ เคยมีคำถามนี้ แล้วก็เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันเนี่ย ก็มีคำถามแบบนี้เหมือนกับแม่เก๋เลยว่า ไม่เคยลดน้ำหนักได้เลย น้ำหนักไม่เคยแตะเลขนี้เลย หูยฟินกับน้ำหนักนี้จังเลยอะทำยังไงถึงจะรักษาน้ำหนักนี้ได้ ค่ะแม่เก๋อยากจะบอกแบบนี้ว่า ในวันที่เราลดน้ำหนักด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่เนี่ย เราจะสนใจตัวเลขบนตาชั่ง วันนั้นแม่เก๋ก็เป็นแบบนั้น แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแล้ว เราเห็นแล้วว่าสัดส่วนเราลด น้ำหนักเราลด เราไม่เคยแตะเลข ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด เนี่ย มานานมากตั้งแต่แบบสมัยเรียนมหาวิทยาลัย แต่วันนี้ค่ะ ตั้งแต่ตอนแรกแม่เก๋มาแตะที่ ห้าสิบเจ็ด โอ้ยไม่เคยแตะ ห้าสิบเจ็ด เลย ทำยังไงเดียถึงจะรักษาไว้ได้ พอเรามาทานอาหารแบบนี้ค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้สนใจตัวเลขบนตาชั่งแล้วนะ เราไม่ได้สนใจ แต่เราสนใจสังเกตร่างกายเราว่า เราไม่ได้บวม เซลลูไลท์เราไม่ได้ฟูขึ้นมา เราใส่กระโปรงสั้นได้ เราใส่กางเกงขาสั้นได้ เราใส่ยีนได้ ใส่กางเกงที่ หรือว่าใส่เสื้อผ้าที่เราไม่เคยใส่เราใส่ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่แม่เก๋อยากจะแนะนำให้คุณเนี่ย ในวันที่เราลดน้ำหนักกันค่ะ เราลดไขมันออกไป แล้วน้ำหนักเราก็ลด พอไขมันมันออกช่วงแรกๆ มันจะมีน้ำเข้ามาในร่างกายเนื่องจากว่าเราทานคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ทานพืชผัก แต่ณวันที่เราลดน้ำหนักได้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะดูแลต่อไปก็คือ เราจะเพิ่มกล้ามเนื้อให้ตัวเอง สิ่งที่แม่เก๋จะทำก็คือ แม่เก๋ออกกำลังกายด้วยวิธีการ ไม่ได้ไปแบบออกหักโหมหรือว่าต้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะ สิ่งที่แม่เก๋ทำมันคือแม่เก๋เดิน หนึ่งเดิน สองคือเพิ่ม movement เพิ่ม movement คืออะไร แม่เก๋จะเคลื่อนไหวร่างกายให้มากกว่าเดิม จากเดิมก็คืออาจจะนั่งอยู่กับที่หรือว่านอนดูทีวี แต่วันนี้ค่ะ เมื่อน้ำหนักเราแบบเข้าที่แล้ว ตรงตามที่เราต้องการแล้ว สัดส่วนเราได้แล้ว ระบบขับถ่ายเราดี ผิวพรรณเราสดใสขึ้น สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือเราก็ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อให้ตัวเองด้วยการออกกำลังกาย บาง บางคนอาจจะโยคะ เวท สามสิบ นาทีก็ได้ สิบห้า นาทีก็ได้ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย เราไม่ต้องไป ออกกำลังกายด้วยวิธีที่หักโหม เมื่อไหร่ที่หักโหมร่างกายเกิดความเครียด เครียดก็ไม่อยากจะทำต่อแล้วอะแล้วมันก็อยากจะกิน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  ฮอร์โมนเครียดก็หลั่ง สุดท้ายความเครียดเกิดอะไรขึ้น เครียดกิน กิน อ้วน อ้วนก็แบบ ก็กลายเป็นว่าโยโย่ สุดท้ายเราเป็นคนที่สร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าอยากจะให้ทุกอย่าง ถูกต้องตามที่เราต้องการเนี่ย เราเลิกชั่งน้ำหนัก เราสังเกตตัวเอง มีความสุข เพิ่มกล้ามเนื้อให้ตัวเอง นี่คือการรักษาแล้วก็เพิ่มสิ่งที่ถูกต้องแล้วสำหรับเรา ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แม่เก๋จะมีคลิปดีๆแบบนี้ แล้วก็จากประสบการณ์จริงจากเพื่อนๆ แล้วก็จากนักเรียนในคลาสของแม่เก๋เนี่ยออกมาแบ่งปันมาเล่าให้ฟังว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี เราจะลดน้ำหนักด้วยแพลนต์เบสต์เราจะทำยังไง เราบางทีคุณอาจจะศึกษาเอง คุณยังไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไง ถ้าเกิดว่าคุณมีผู้นำทางพาคุณทำแบบแม่เก๋เองเนี่ย แม่เก๋ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะ ถ้ามีอะไรก็ inbox เข้ามา แต่ว่าแม่เก๋ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจของแม่เก๋ เพจสุขภาพดีหุ่นสวย by แม่เก๋ แล้วก็ช่อง YouTube สุขภาพดีหุ่นสวย by แม่เก๋ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ